วันนี้นะครับจะมาทำโมดูลชาร์จแบตเตอรี่จาก อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กเก่าๆนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เป็นอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊ก ฟูจิสึนะครับ output จะอยู่ที่ สิบเก้า โวลต์ สี่จุดสอง แอมป์นะครับ เดิมๆจะไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมได้นะครับ เราจะต่อผ่านโมดูล step down ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็จะมีไฟบอกสถานะอยู่นะครับ R B แล้วก็ G สามตัวนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีบอกอยู่ แอล อี ดี R ควบคุมสองอย่างนะครับ ซี ซี กับ ซี วี ปรับโวลต์ปรับแอมป์แล้วก็ ตัว B กับตัว G ตัว B จะเป็นชาร์จสถานะชาร์จ on นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี G นะครับ Full on แสดงว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต่อไปชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ แต่เราต้องมาปรับตั้งค่า trimpot ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น trimpot ค่า หนึ่งศูนย์สาม สองตัว เดี๋ยวจะทำการแปลง trimpot ตัวนี้ด้วยนะครับ ให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น จะเปลี่ยนเป็น trimpot แกนยาวนะครับ สองตัวเราจะได้เอามือหมุนได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ใช้ไขควงจูนนะครับ ปกติต้องใช้ไขควงปากแบนมาขันนะครับ ทำให้ขันยุ่งยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาติดตั้งลงไปในกล่องตัวนี้นะแล้วก็ทำการแปลงนะครับ เป็นหัวเสียบแจ็คจะได้เอาอะแดปเตอร์ มาเสียบที่ตัวกล่อง แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับทำการเปลี่ยน volume trimpot เสร็จเรียบร้อยแล้วของเดิมนะครับ ที่ถอดออกนะครับ สองตัว เราสามารถใช้มือหมุนได้เลยนะครับ หลังจากต่อสายเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ทำการแปลงลงไปในกล่องใส่วงจร แล้วก็เปลี่ยน trimpot ใหม่สองตัวเป็น trimpot แกนยาวนะครับ แปลงแจ็คเสียบของเดิมเป็นตัวขันนะครับ ถอดออกแล้วก็ใส่เป็น แจ็ค ดี ซี แทนนะครับ จะได้เสียบไฟจากอะแดปเตอร์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นสาย เสียบชาร์จนะครับ ลองเสียบ อะแดปเตอร์ โน้ตบุ๊กเข้ามาดูนะครับ สถานะ ไฟสีเขียวขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เสียบแบตเตอรี่ไฟจะเป็นสีเขียวนะครับ ลองเสียบตัววัดดูนะครับ ไฟอยู่ที่ สิบเก้าจุดหก โวลต์นะครับ ถ้าเราหมุน trim pot ตัวนี้จะเป็นการปรับโวลต์หมุนขึ้นนะครับ จะเป็นการปรับโวลต์ขึ้นแต่อะแดปเตอร์ตัวนี้ สิบเก้า โวลต์ก็ไม่สามารถปรับขึ้นได้แล้วนะครับ เราจะหมุนปรับ ให้โวลต์ down ลงมานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ สังเกต ตรงวัดโวลต์ตรงนี้โวลต์จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เราก็ปรับ โวลต์ให้เท่ากับแบตเตอรี่ที่เราจะชาร์จนะครับ ผมจะชาร์จ power bank ตัวนี้นะครับ เป็น power bank สาม เอส นะครับ จะปรับไฟลงมาอยู่ที่ สิบสาม โวลต์นะครับ ประมาณ สิบสามจุดสาม เดี๋ยวลองเอามัลติมิเตอร์วัดดูครับ วัดได้ สิบสามจุดสาม นะครับ สิบสามจุดสาม นะครับ ตรงนะครับ เดี๋ยวจะต่อตัวนี้เพื่อ test กระแสด้วยนะครับ วัดโวลต์ตัวนี้แอมค่าแอมยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ทำการเสียบชาร์จนะครับ ตอนนี้ที่ตัวโมดูลไฟขึ้นเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาคลิปแอมวัดกระแสดูนะครับ ที่โวลต์มิเตอร์ขึ้นมา ห้า แอมป์ค่าไม่ค่าไม่ตรงนะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ เราสามารถปรับกระแสให้ down ลงมาได้ เดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ ดูที่กระแสเริ่มตกลงมาแล้วนะครับ เราสามารถควบคุมกระแสชาร์จได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับ กระแสต่ำลงมานะครับ ไฟสีแดงที่ตัวโมดูลก็จะติดขึ้นมากระแสไม่พอนะครับ ลองหมุนไปเรื่อยๆ ไฟสีแดงจะสว่างขึ้นนะครับ เหลือ สองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวเร่งกลับขึ้นมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ ถ้าเราหมุนตามเข็มนาฬิกามาเรื่อยๆนะครับ ไฟสีแดงจะดับไปนะครับ กระแสในการชาร์จนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปด แอมป์นะครับ ตัวนี้ ค่าวัดไม่ตรงขึ้นมา ห้า แอมป์เลยนะครับ ลองชาร์จไปเรื่อยๆดูนะครับ ว่าเวลาแบตเตอรี่เต็มไฟจะเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียวหรือเปล่านะครับ มาดูที่ตัว power bank กันนะครับ กำลัง ชาร์จอยู่นะครับ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวรอให้แบตเตอรี่เต็มก่อนนะครับ หลังจากชาร์จมาหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ไฟขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ วัดโวลต์กระแสก็เป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ ตรวจเครื่องตัด การทำงานนะครับ ลองเอาแคมมิเตอร์วัดดูนะครับ ขึ้นเป็น ศูนย์ศูนย์ ไม่มีการจ่ายกระแสออกมาแล้ว ไฟเต็มนะครับ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ ที่ตัวเครื่องก็วัดได้ สิบสองจุดหก นะครับ บวกลบ นิดหน่อยนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ หลังจากได้ทำการทดสอบไปก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ แค่มีอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กเก่าๆหนึ่งตัวนะครับ เอามาต่อผ่านกล่องโมดูล step down ตัวนี้นะครับ ควบคุมการชาร์จอัดไฟอัตโนมัติมีสถานะไฟโชว์สามดวงนะครับ เขียว น้ำเงินแดงนะครับ ปรับกระแสได้นะครับ ซี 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 วี นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ